หน้าค่ะทุกคนนะคะ
โอ้โห
เป็นประกับพร้อมสายคันเร่งแบบนี้นะนะคะตัวเนี้ย
ขาบูมาแล้ว
น้องเตรียมพร้อมส่งแล้วนะคะโอ้โห เธออะไรอ่อเยอะจัง
นี่คาบูตัวเนี้ยขายดีมากเลย เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูแป๊บนึงกำลังแพ็คโอ้โหเดี๋ยวไม่ทันลูกค้า อืม
มามีอะไรบ้าง
นี่มีคาบูแดดกับคูเอ็นโปนะครับ วันนี้เราเปิดโปรคู่ให้เลยดีกว่า ขายดิบขายดีมากนะครับ
ว้าว
วันนี้ออกไปเยอะมากเลย เดี๋ยวแพ็คก่อนโอ้โหเปิดโปรก่อนไหม
ได้เอาจัดมาเลย
เอาอย่างนี้ดีกว่า แดดกับเอ็นโปเท่ากันไปเลย ใครสนใจนะครับ ให้ส่งฟรีเลยนะ
โอ้โห
สองร้อยหกสิบบาทจะส่งให้ฟรี
สองร้อยหกสิบส่งฟรี
ใช่ ขายดีมาก
ราคาเดียวกันมัดรวบเลย
ใช่ มันรวมเลย
ส่งฟรีอีกโอ้โห
นี่ ใครสนใจนะครับ
โคตรคุ้มค่ะทุกคน
ตัวนี้จูนง่ายจูนนิ่งวิ่งกระจาย เดี๋ยวให้น้องแพ็คต่อ
ว้าว
โอ้โหใครสนใจ
โอ้โห ใช้แรงงานน้องอีก
เออ ใครสนใจนะครับ กดสั่งในตะกร้าได้ มีนะครับ ดูในตะกร้าก็ได้
ขายดีปะเนี่ย
ขายดีมาก
เออ ขายดีปะปัด
ขายดีปะ
นี่แพ็คได้ไม่ทันเลยนะคะ
ดูดูคนแพ็ค ดูดิ นี่
แดดเอ็นโปจัดให้สองหกศูนย์ส่งฟรีไววาวุ่นจัดได้เลยตัวนี้บอกเลยว่าโคตรแรง
โอ้โห จูนง่ายจูนนิ่งของไม่ครบอ่ะข้างในอ่ะเดี๋ยวแกให้ดู
จูนง่ายจูนนิ่งวิ่งกระจาย
นี่แพ็กเกจดูดิ
นี่นี่นี่โอ้โห
สูญอากาศอย่างนี้มาเลย
จัดไปครับน้องๆ
มีการชื้นกันอะไรด้วย
จัดไปครับน้องๆดูรีวิวในตะกร้าได้เลยแล้วหรือว่าแคปรูปทักหาน้องแอดมินค่ะ
มีทรงมีสายให้นะครับใครสนใจ ไป